เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชานะครับกับอาบาราอิ เรนจิในเวอร์ชัน Creator Art นะครับแน่นอนว่าตัวละครจากซีรีส์ Creator Art เนี่ยจะเป็นตัวละคร Limited นะก็เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุดนะหลังๆเนี่ยมากันได้ทุกเดือน <laughs> นะเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ประจำกลางเดือนนะตอนนี้เลยก็ว่าได้นะมากัน สาม เดือนติดแล้วนะครับถึงรูปลักษณ์เนี่ยจะดูคล้ายเทศกาลปกติ แต่ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็น limited นะหลังๆจะแยกยากนิดนึงนะต้องเข้าไปดูเวอร์ชั่นในตัวละครนะครับซึ่งตัวของเรนจิเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับตัวนี้เป็นตัวละครตีกิลยุคใหม่ที่ออกแบบมาได้ดูดีมากๆนะครับภาพรวมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันกับการรีวิวเจ้าเรนจินะครับก็ก่อนจะไปเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับอันนี้ผมต้องขอขอบคุณน้องฟังเฟิร์ดก่อนนะครับที่ได้หยิบยื่นให้ผมยืม ไอ ดี เรนจิมารีวิวนะครับก็ขาประจำอยู่แล้วนะขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับข้อมูลของเรนจินะครับจะเป็นเผ่ายมทูตสีแดงสายโจมตีปกตินะค่า เอ ที เค แปดร้อยห้าสิบสาม หน่วยที่เลเวล สองร้อย นะครับแล้วก็เป็นผู้สังหารชตาลิเตอร์แบบ plus ด้วยนะตีชตาลิเตอร์ได้แรงขึ้นกว่าปกตินะครับในส่วนของ อี เอ็กซ์ Skill ดูดีเลยเพิ่มความแรงโจมตีปกติ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในกรณีที่คุณมีเลเวลทำให้ตายอยู่ที่ ห้าทับห้า นะครับถ้าเป็น หนึ่งทับห้า จะอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองทับห้า ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนเลเวลทำให้ตายที่เรามีนะครับในส่วนของลิงก์จะเป็นในเรื่องของเพิ่มความแรงโจมตีปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทั้งปาร์ตี้เลยนะเป็นลิงก์ที่ดีมากๆนะครับสามารถแบบเอาไปใช้งานได้ทั่วไปเลยสำหรับลิงก์ของเรนจิเนาะและต่อมามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่เรนจิได้รับกันบ้างนะครับเริ่มที่สกิล passive ก่อนเลยนะครับเรนจิจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งครั้งนะครับความกว้างของการโจมตีปกติเนี่ยกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สนใจการการศัตรูพร้อมกับไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับและในส่วนของ ability ที่เจ้าตัวได้รับนะครับจะมีในเรื่องของไม่ติดอ่อนแรง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณไปยืนแช่บ่ออ่อนแรงแบบ plus ได้เลยไม่ต้องกลัวนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกสองแต่ถ้าเกิดไปตีกิลจะบวกถึงสามทันทีนะครับเป็นของดีมากสำหรับตัวละครยุคใหม่ในการเบิ้ลฮิตบวกสามนะครับเพิ่มโอกาสให้เผ่าควินซี่ติดสถานะผิวติจากเรนจิง่ายขึ้นอีกด้วยนะตัวของเรนจิเขา killer ชตาลิเตอร์ก็จริงนะครับแต่ว่า เผ่าชตาลิเตอร์เนี่ยมันจะติดเผ่าควินซี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นหายห่วงนะเอาไปใช้งานได้จริงนะครับสถานะของเรนจิเนี่ยก็เป็นอ่อนแรงนะศัตรูติดอ่อนแรงโดน damage แรงขึ้นนะครับเพิ่มความแรงในการโจมตีระยะประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเป็นตีกิวจะบวกเป็น สาม สิบเปอร์เซ็นต์ นะแน่นอนว่าตัวของเรนจิเขาโจมตีระยะประชิดอยู่แล้วนะครับและต่อมาตัวของเรนจิยังมีในเรื่องของ ability sub team อีก สอง ability ด้วยนะครับทั้ง skill แล้วก็ทำให้ตายแรงขึ้นอย่างละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปาร์ตี้เลยนะครับอันนี้เป็น ability sub skill ที่ดูดีนะครับคุณไม่ต้องไปใส่ลิงก์อิจิโกะสีแดงเลยนะครับเพราะว่าเรนจิเขา sub อยู่แล้วนะส่วน normal attack เนี่ยอันนี้มันเป็นลิงก์นะผมพูดไปแล้วนะครับเขาเอามารวมกับ ability นะแล้วก็เรนจิจะมีในเรื่องของยืดเวลาท่าเสริมพลังกับเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังแล้วก็ฮิวหมู่ฮิวแรงด้วยนะครับ skill สองของเรนจิเนี่ยจะเป็น skill buff แล้วก็ฮิวนะครับทำให้ฮิวหมู่ฮิวแรงขึ้นการ buff แรงขึ้นในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ระยะเวลาในการ buff อยู่นานขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ตัวของเรนจิยังมีในเรื่องของ super armor ทำให้โดนตีไม่ล้มไม่ชะงักพร้อมกับ ability ช่วยสังหารในการตีกิวนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไปตีกิวจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนก็ภาพรวมของเรนจิเป็นตัวละครตีกิวยุคใหม่ที่เป็นสายโจมตีปกตินะครับ ช่วยทั้งการแจก damage ช่วยทั้งการ buff ช่วยทั้งการ sup จาก ability ต่างๆเพิ่มเลือดก็ได้นะเรียกได้ว่าภาพรวมดูดีมากสำหรับเจ้าเรนจิสถานะช่วยทำอ่อนแรงก็ดีทำให้อีกฝ่ายเนี่ยโดนตีแรงขึ้น damage ก็มีนะ sup ทีมจากการกด skill เพิ่มเลือดด้วยแล้วก็ sup ทีมจาก ability ถือว่าครบเครื่องนะสำหรับสายโจมตีปกติที่เอาไว้ตีกิวนะครับต่อมามาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะครับเริ่มที่อย่างแรกก็คือคัมภีร์ก่อนเลยแน่นอนสายโจมตีปกติยังไงก็ต้องขึ้นต้นด้วย เอ ที เค นะมันจะแตกต่างจากสาย skill ที่เราเลือกระหว่าง เอส พี กับ เอฟ ซี เอส เนาะบางคนตีกิวก็เป็น เอฟ ซี เอส แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายโจมตีปกติเนี่ยบังคับขึ้น เอ ที เค นะครับช่องสองเอาเป็น เอฟ ซี เอส แล้วก็ช่องสุดท้ายเอาเป็น เอ ที เค แค่นี้นะตัวของเรนจิเนี่ยเน้นแค่สองค่านี้เป็นหลักคือ เอ ที เค กับ เอฟ ซี เอส ไอ้พวกเลือดพวกป้องกันเนี่ยไม่ได้เน้นอะไรมากอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสาย พี วี อี นะไม่ใช่สาย พี วี พี ที่แบบต้องเน้นถึกเน้นอะไรพวกนี้นะอันนี้เน้นแรงซะส่วนใหญ่ เอส พี ตัดทิ้งไม่ได้เลยเพราะว่าไม่ใช้อยู่แล้วนะครับและในส่วนของอุปกรณ์แล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ใช้งานนะครับแน่นอนว่าสายโจมตีปกติเน้นง่ายๆครับ ความแรงของ เอ ที เค ความแรงของ เอฟ ซี เอส คุณใส่ไปได้เลยเนี่ยกระต่าย สองอย่างตายทองตายปกติแล้วก็เหยื่อล่อ Hollow ไอ้พวกเนี้ยมันบวก เอ ที เค บวก เอฟ ซี เอส กันแบบหนักๆคุณจัดไปได้เลยนะหรือถ้าคุณไม่มีคุณปรับเปลี่ยนได้คุณจะใส่เป็นหมาทองก็ได้แต่ว่าช่วยทำ awake ให้ด้วยนะทำแบบดาวแดงให้หน่อยนะครับหรือจะใส่ของที่แบบบวกความแรงโจมตีปกติตรงๆไปก็ได้นะครับไปตีกิ้วเพิ่ม option ใส่ของตีกิ้วเข้าไปก็ได้นะครับแต่ว่าออฟลองขอเป็น เอ ที เค นะครับและในส่วนของลิงก์ ผมแนะนำลิงก์พวกแรงๆครับตัวเลนจิต้องการแรงไม่ต้องการถึกอะไรมากนะก็เน้นไปเลยพวกโจมตีปกติเพียวๆนะเล่นง่ายหรือจะเอาแบบมีเงื่อนไขหน่อยลด cooldown นะลด cooldown เลือดเต็มบวกความแรงด้วยนะอันนี้ได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งความแรงแต่ว่ามีเงื่อนไขความแรงเนี่ยคือคุณต้องเลือดเต็มนะหรือจะแบบ เลือดเต็มไปเลยนะแล้วก็บวกความแรงไปเลยหนักๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คุณเน้นไอ้พวกแรงๆไปได้เลยถ้าเกิดไม่ชอบแบบมีเงื่อนไขก็ใส่ตีปกติเพียวก็ได้นะครับส่วน ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมนะครับผมขอแนะนำสอง ability นี้หลักๆก็คือเลือดเต็มบวกค่าพลังตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ตีติดแข็งแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตัวเรนจิเนี่ยไปตีกิวจะไป combo กับลูเคียสิบปีลูเคียทำศัตรูติดแข็งได้นะครับเรนจิก็ได้โบนัสในเรื่องของการตีติดแข็งไปด้วยทำไมไม่ใส่ติดอ่อนแรงไม่ใช่ว่าใส่ไม่ได้มันใส่ได้เหมือนกันครับถ้าเกิดใส่เป็นในเรื่องของตีติดอ่อนแรง damage แรงขึ้นแต่ว่าไอสถานะอ่อนแรงเนี่ยเวลาตีกิวมันจะโดน nerf ครับมันจะทำให้ระยะเวลาที่ศัตรูติดอ่อนแรงเนี่ยมันชั่วประเดี๋ยวเท่านั้นนะมันไม่ติดนานเหมือนแช่แข็งนะครับผมเลยมองว่าถ้าเกิดตีกิวเนี่ยจะให้ damage คงที่ใส่ตีติดแช่แข็งดีกว่าอย่าไปใส่ตีติดแผลฉกรรจ์นะเดี๋ยวไปดูช่วงตีกิวครับคุณจะเห็นว่าผมเหวอคือผมไปใส่ตีติดแผลฉกรรจ์เพราะว่าผมนึกว่าเรนจิมันตีติดแผลฉกรรจ์จริงๆมันตีติดอ่อนแรงอืมโคตรมึนเลย <laughs> ไปรอดูช่วงตีกิวได้ครับช่วงท้ายนะจะเห็นว่าผมเหวอเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นหลักๆที่ผมแนะนำเลือดเต็มนะครับเลือดเต็มบวกค่าตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับตีติดสถานปกติอะไรก็ได้ไป combo จะตีติดแช่แข็งตีติดอ่อนแรงก็ได้แต่แนะนำว่าเป็นตีติดแช่แข็งส่วนไอ้ติดแผลฉกรรจ์เนี่ยถ้าเกิดตัวหลักของคุณ เป็นตัวที่แปะแผลฉกรรจ์ได้บ่อยใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีใครทำติดแผลฉกรรจ์เลยอย่าไปหาใส่เหมือนผม <laughs> ที่มืดนะครับหรือถ้าเกิดไม่ชอบแบบมีเงื่อนไข อยากใส่แบบไร้เงื่อนไขเลยใส่พวกค่าพลังเพียวๆก็ได้ครับไอ้พวกบวก เอ ดี เค บวก เอฟ ซี เอส อะไรพวกเนี้ยอ่ะเน้นบวก เอ ดี เค ดีกว่านะถ้าเกิดแบบอยากได้แบบไร้เงื่อนไขก็ใส่บวก เอ ดี เค สองร้อยหน่วยไปก็ได้นะขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะถ้าเกิดไม่ชอบ ถอดเข้าถอดออกได้ใช้ของแค่นี้เท่านั้นนะครับมาดูในส่วนของ gameplay ของเรนจิกันบ้างนะครับเราจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะการโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะครับแบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะครับจะเป็นการรวบศัตรูก่อนแล้วก็ระเบิดไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับจะเป็นการต่อยไปข้างหน้าแบบนี้นะครับพร้อมกับทำการ super buff แล้วก็ heal ให้ทั้งทีมเลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่สามจะเป็นการโจมตีทั้งจอแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันทำไมตายกันนะครับ
ケリをつけようぜ。俺の勝ちだ。
มาดูการเล่นจริงกันบ้างนะครับ ดันที่ผมลงเนี่ยเป็นดันธรรมดาธรรมดาเลยนะ คือดันน้ำหอมใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่รู้จะดันลงดันไหนดี <laughs> เลยลงดันน้ำหอมใหญ่ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ คอนเทนต์หลักๆของเรนจิเนี่ยคือการตีกิวครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูช่วงท้ายตอนตีกิวอันนั้นจะของจริงมากกว่า อันนี้คือเอามาเล่นแบบทั่วไปเฉยๆนะ มาลอง test ดูว่าเวลาเล่นรู้สึกยังไงบ้างนะ จากที่ผมลอง test มานะ ไอจังหวะฮิตแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันตี ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะในการออกหมัดช่วงแรกนะครับ ไอช่วงฮิตท้ายเนี่ยผมว่าเอากว้างดีนะ ระยะมันโอเคเลย แต่ว่าฮิตแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสั้น สั้นแล้วก็แคบไปนิดหนึ่งอะนะความความรู้สึกส่วนตัวนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงบ้างนะ ส่วน skill เนี่ยมันโฟกัสแค่ skill สองครับ พวก skill หนึ่ง skill สามเนี่ยคือธรรมดาเลย ถ้าเกิดเอาไปใช้ตีกิวก็ลุ้นให้แปะสถานะศัตรูแล้วกันนะครับ จริงๆสถานะอ่อนแรงเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะในการตีกิวถึงมันจะโดน nerf แต่สาเหตุที่มันโดน nerf เพราะว่าสถานะมันแข็งแกร่งครับ อย่างเช่นอีกฝ่ายเนี่ยโดนแปะอ่อนแรงอยู่แบบนี้ แล้วคุณเล่นลูเคียตัวหลักของคุณเนี่ยกด skill สามพอดี หรือกด skill ที่มันแรงๆพอดีตอนที่อีกฝ่ายติดอ่อนแรงเนี่ยผมบอกเลยว่า damage ที่ศัตรูได้รับอยู่ตอนติดอ่อนแรงเนี่ยมันระเบิดระเบ้อมากนะเออส่วน skill เรนจิช่วยรวบศัตรูได้ด้วยนะตีกิวบางทีมันก็รวบให้อยู่นะครับถ้ามันฉลาดรวบดีๆนะ <laughs> แต่ส่วนมากคุณอย่าหวังเลยเวลา bot ควบคุมอ่ะ <laughs> มันจะหลอนๆ <laughs> ลุ้นให้มันตีปกติแล้วกันนะเออในการตีกิวนะครับเอออันนี้เมื่อกี้เลือดผมลดด้วยนะมัน damage ได้ตกนะถ้าเกิดเลือดเต็มก็ damage แรงๆนะเนี่ยเรนจิเวลาต่อยเนี่ยผมรู้สึกว่าฮิตแรกเนี่ยมันดูเหมือนกว้างนะแต่ตอนต่อยจริงผมรู้สึกว่าแบบ มันผมเคยไปต่อยซอกตรงซอกระหว่างกลางแม่งต่อยไม่ไม่โดน <laughs> ก็เลยงงๆเหมือนกันนะเฮ้ยตกลงพี่พี่กว้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เออจังหวะอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับ อันนี้ก็ test ภาพรวมการเล่นทั่วไปเฉยๆนะของจริงอะคือการตีกิวเจ้าเรนจินะอ่าทำให้ตาย นี่ต่อยไปทีหนึ่งเออถ้าเอาไปเล่นดันปกติก็ไม่มีอะไรครับเดินต่อยเดินต่อยนะไม่ได้ถนัดเรื่องตีปกติเอ้ยไม่ได้ถนัดเรื่องดันปกติอยู่ละเรนจิเอาละต่อมาเรามาดูในส่วนของการตีกิวกันบ้างนะครับแน่นอนว่าการตีกิวจะเป็นคอนเทนต์หลักของเรนจิเพราะว่าตัวของเรนจิเนี่ยออกแบบเอาไว้ตีกิวเป็นหลักอยู่แล้วนะครับครั้งนี้เราจะไปตีชาตลิเตอร์ระยะประชิดระดับ Nightmare ซึ่งการตีกิวระดับ Nightmare ครั้งนี้ เป็นระดับที่โคตรยากเพราะว่าตั้งแต่เกมมีมาเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่เพิ่มเลือดบอสเยอะที่สุดแล้วนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะผมมองว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่ทุเรศมากๆนะครับคือเขากะขายเรนจิแบบเต็มที่เลยนะครับคือปกติเนี่ย ตีกิวเนี่ยเขาขายตัวละครใหม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้พวกสายโจมตีปกติเนี่ยปกตินะเขาไม่บังคับขายขนาดนี้เว้ยครั้งนี้เหมือนบังคับขายแบบสุดตัวเลยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูเคียเนี่ยเขาเป็นสีฟ้าแพ้สีครับ นะแพ้สี่ตั้งแต่ wave ห้ายันเอ็กต้าสี่แล้วก็ครั้งเนี้ยเพิ่มเลือดแบบมหาศาลมากนะก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ผมทำไกด์รีวิวตู้ใหม่เนี่ยผมบอกว่าเรนจิจะเป็นตัวเสริมที่ดีนะผมไม่คิดว่ามันจะจำเป็นมากมายขนาดนี้นะผมคิดว่าต่อให้เพิ่มเลือดบอสมาเนี่ยก็ไม่น่าจะหนักหนาสาหัสอะไรมากกับลูเคียเพราะลูเคียมันโคตรแรงเลยตอนนี้ลูเคียกลายเป็นแบบโอ้โหแบกไม่ไหวนะอันนี้ผมพูดในกรณีหนึ่งทับห้า สองทับห้านะคือคุณหนึ่งทับห้าคุณไม่มีเรนจิเนี่ยคุณผ่านได้โคตรยากลำบากนะครับสองทับห้าเนี่ยยังพอมีทางรอดอาจจะแบบไปปรับเปลี่ยนเล่นแบบทีม full ลูเคียทีมมัสคูลินมันยังพอแบบมีทิศทางที่รอดได้นะครับแต่หนึ่งทับห้าเนี่ยถ้าเกิดคุณผ่านได้โดยที่คุณไม่มีเรนจินะผมยอมรับเลยว่าคุณเจ๋งจริงอ่ะของคุณต้องแน่นของคุณต้อง full แบบจริงๆอ่ะนะครับเพราะว่ามันยากมากนะอันนี้เป็นอารมณ์แบบเหมือนบังคับขายเรนจิแบบจัดๆเลยเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย การรีวิวตัวเรนจิในการตีกิลผมจะเล่นเป็น full team ไปเลยนะครับผมจะไม่แบบปล่อยไปตัวเดียวเพราะว่ายังไงเดี๋ยวคุณได้เห็น damage เรนจิแบบหลักๆอยู่แล้วนะครับก็ลูเคียหนึ่งทับห้านะครับผมใส่ของตามนี้เลยจริงๆผมต้องเอาไอ้ลูกบอลนี้ออกแล้วไปใส่ของตีกิลแต่ว่ามันจะติดปัญหาคือ monster บางครั้งมันไม่ตายผมก็เลยเอาของที่มันแบบบวก damage ไปเลยนะครับเพราะถ้าเกิดเอาของตีกิลไปเนี่ยมันจะส่งผลกับชาตาลิเตอร์แต่ว่า monster มันเป็นควินซี่นะครับ monster มันจะโดน damage ไม่หนักผมก็เลยเอาแบบ damage หนักๆอัด monster ไปด้วยลิงก์ก็ ใส่พวกเลือดเต็มเข้าไปนะอันนี้ผมเพิ่งมาเปลี่ยนของนะก่อนหน้านี้ผมใช้ของกิลมันก็ผ่านได้อยู่นะครับแต่รู้สึกว่าบางครั้งมันเสียจังหวะไปนะครับ ability ของลูเคียก็เป็นเลือดเต็มกับตีติดแข็งแรงขึ้นนะครับส่วนเลนจิเหมือนเดิมนะครับผมใส่ของตีกิวเข้ามาด้วยนะลิงก์นะครับก็เน้นแรงไปเลือดเต็มไปนะครับแล้วก็ตีปกติเข้าไปด้วยนะครับ ability น้ำหอมเหมือนเดิมคือเลือดเต็มกับตีติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้นนะครับตามที่เคยบอกไปนะว่าตรงจุดๆนี้คุณจะใส่เป็นตีติดแข็งหรือแผลฉกรรจ์ก็ได้แล้วแต่คุณ combo นะครับอันนี้ผมเอามา combo ตัวเองเพราะว่าเลนจิเขาโอกาสตีติดแผลฉกรรจ์มันเยอะนะครับส่วนตัว sup ผมใช้เป็นเนลนะครับเอาเป็นลิงก์ลด cooldown หมดเลยไม่ต้องใส่ลิงก์อิจิโกะกับลิงก์มัตสึโมโตะเพราะตัวเลนจิเขา ทำหน้าที่ในลิงก์ของอิจิโกะให้แล้วนะครับแล้วก็ลิงก์มัตสึโมโตะเลนจิก็มีเองไม่ต้องไปใส่มันทับกันนะครับก็จัดเป็น full ลด cooldown ตรงจุดๆนี้ตัวเนลเขาจะได้ damage ในเรื่องของตีติดสนติ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับซึ่งผมเพิ่งคิดได้เมื่อตะกี้ว่า เพิ่งคิดได้ตอนนี้เลยด้วยทำไมผมไม่เปลี่ยนเป็นเทนจิโร่วะ <laughs> เออนะเทนจิโร่ดีกว่านะครับเพราะว่าเทนจิโร่เขาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเป็นยมทูตแล้วลูเคียกับเลนจิมันยมทูตทั้งคู่นะอันนี้ผมเพิ่งคิดได้เมื่อตะกี้เลย <laughs> ในช่วงนี้คือผมตีกิวแล้วผมหลอนมากเลยคือ ไอ ดี ผมเนี่ยตีโคตรยากลำบากเลยอันนี้ผมเอา ไอ ดี น้องชายนะมาเล่นเนี่ยแค่ทีมเลนจิอ่ะจัดแบบจัดผิดๆด้วยที่ให้ดูเมื่อกี้มันไม่ฟูมากอ่ะมันยังแบบทีเดียวผ่านนะครับคือตามที่บอกว่ามันเหมือนจะบังคับขายมากนะไอ้นี้ขอขยายความอีกนิดนึงทำไมผมถึงใช้คำว่าบังคับขายเพราะว่า คือตัวลูเคียเนี่ยมันยังไม่ตกกระป๋องแล้วตัวลูเคียมันโคตรแรงเลยคือออกแบบมายังไงให้ลูเคียมัน damage โอ้โห damage ไม่ส่งผล มันก็ส่งผลแหละแต่แบบมันไม่หนักขนาดนั้นอะเออปกติ มันต้องมีลูกเล่นในการผ่านใช่ไหมพออันนี้ไม่ไม่มีเลนจิคือแบบลูกเล่นมันใช้ยากมากอะผมบอกเลยว่าเป็นครั้งที่โหดมากเพราะว่าเลือดมันเยอะจนแบบทำลายกฎเกณฑ์ไปมากอะนะครับใคร full ลูเคียแบบ full จะจ๋าคัมภีร์เยอะอันนั้นยังสบายอยู่แต่แบบพวกคัมภีร์หนึ่งทับห้าสองทับห้าโอ้โหยิ่งหนึ่งทับห้านะผมโคตรเป็นห่วงเลยถ้าไม่มีเลนจิเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะลูเคียหนึ่งทับห้าเลนจิหนึ่งทับห้าตามที่ผมบอกว่าลูเคียหนึ่งทับห้าเนี่ย ส่งผลอยู่นะครับแต่คนเดียวแบกไม่อยู่เดี๋ยวมาดู damage เลนจิแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ มามาดูกันนะครับตี้หนึ่งทับห้าทั้งตี้นะทั้งลูเคียแล้วก็เลนจินะครับเดี๋ยวมาดูความแตกต่างระหว่างการมีเลนจิกับไม่มีเลนจิในการตีกิวของครั้งนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรต่าง เออ ผมบอกเลยว่าต่างมาก นี่ นี่โอ้โหเหลือเศษว่ะเคลียร์ wave ไม่ดีนะตรงนี้ สองรวบมาปึ๊บโอเค ได้เลนจิต่อยแค่นั้นเลย สบายกว่าเดิมเยอะตรงนี้สาม กดไปนะเลนจิต่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเลนจิเขาเป็นแผลฉกรรจ์หรืออ่อนแรงวะคนดูผมลืมวะ โหไอ้บ้าเลนจิมันอ่อนแรงนี่หว่าคนดู <laughs> ผมไปใส่แผลฉกรรจ์ให้เลนจิ คือ ต้องบอกก่อนว่าผมอะเวลาผมอัดคลิปอะผมจะชอบตีกิวก่อนแล้วค่อยทำคลิปเพิ่มเติมคือไอ้ตรงเนี้ยผมลัดไก่มาตีกิวก่อน แล้วผมจำผิดนึกว่าไอ้เลนจิมันใส่แผลฉกรรจ์ เออคือก่อนหน้าเนี่ยผมใส่ตีติดน้ำแข็งแล้วผมเพิ่งคิดได้ว่าเอ้ยในเมื่อเลนจิมันติดแผลฉกรรจ์ทำไมไม่ใส่ตีติดแผลฉกรรจ์เพื่อไปต่อยได้ damage แรงๆวะ ผมไปจำสับสนระหว่างสถานะอิจิโกะกับเลนจิเท่ากับ ability ที่สองบนในน้ำหอมผมเนี่ยหายนะ เออมันเป็นมันเป็นอ่อนแรงคนดูไม่ใช่แผลฉกรรจ์ผมก็ไปมั่ว แต่เรา combo ได้นะ เนี่ยตอนมันอ่อนแรงเนี่ยเรา combo เอ้า เกือบไปดีนะดีนะที่ทัน เออ คือเราควรใส่ ตีติดอ่อนแรงเว้ยนะเลนจิอ่ะ นี่ขนาดไม่มี ability น้ำหอมที่ผมบอกนะ นะเรายัง easy ขนาดนี้ ตรงนี้ง่ายๆ ulti ไปเนี่ยลดเกาะแล้วก็โอ้โหผมไม่มี boost เอช พี ด้วยเดี๋ยวเลนจิเขาต่อยตายเอง คุณดูเลนจิเขาต่อยนะ ปึ๊บต่อยไป นี่เป็นไง ทีเดียว ไม่ยากเลย เลนจิ ทีเดียวผ่าน นะใครที่ไม่มีเลนจิเนี่ย คุณลองเล่นแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันโคตรยาก <laughs> มันยากมากนะอันนี้คือแบบ ผมใช้โอ้โหมันมันง่ายอ่ะมันไม่ต้องรีอ่ะนะมีเลนจิคือ ไม่ต้องรีเล่นเลนจิกับลูเคียกรณีหนึ่งทับห้าทั้งคู่ด้วยถ้าเกิดลูเคียคุณสองทับห้าคุณเคลียร์ wave สะอาดคุณไวกว่านี้คุณเล่นง่ายกว่านี้นะครับ
相手が誰だろうと。
負けやしねえよ。
สำหรับเลนจิในเวอร์ชัน Creator Art นะครับต้องบอกเลยว่านี่คือของเสริมในการช่วยตีกิลชาเลเตอร์ระยะประชิดได้ดีมากๆ ไม่สิ เราจะเรียกว่าของเสริมไม่ได้แล้ว ต้องบอกว่าเป็นของหลักอีกหนึ่งคนในการช่วยตีกิลชาเลเตอร์ระยะประชิดเลยก็ว่าได้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมมาใช้คำว่าพวกของหลักเนี่ยคือตัวสาย skill ตัวหลักๆที่ทำ damage เยอะๆนะ แต่ผมบอกเลยว่าณตอนนี้เนี่ยที่ตัวเกมมีการเพิ่มเลือดบอสในการตีกิลแบบบ้าคลั่งนะครั้งล่าสุดนี้คือเยอะสุดตั้งแต่เคยเจอมา การที่คุณมีเลนจิกับไม่มีเลนจิเนี่ยความยากต่างกันเห็นได้ชัดมากๆ ขนาดตัวของลูเคียที่เป็นตัวหลักในการช่วยตีกิลชาเลเตอร์ระยะประชิดนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแรงระดับต้นๆของเกมนี้ยังไม่ไหวเลยถ้าเกิดคัมภีร์คุณไม่ full จริงไม่สูงจริงนะครับถ้าเกิดคุณขาดเลนจิเนี่ยยากมากๆผมถึงได้บอกไงว่าการมีเลนจิกับไม่มีเลนจิเนี่ยโคตรแตกต่างกันนะครับและในเกมเนี่ยผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมีลูเคียแค่ประมาณหนึ่งทับห้า สองทับห้า สามทับห้านะคงไม่เจอลูเคียระดับห้าทับห้ากันเยอะขนาดนั้นผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่อยู่ประมาณสองทับห้า ประมาณนั้นนะครับซึ่งสองทับห้าเนี่ยมันยังยากลำบากเลยถ้าไม่มีเลนจิเรียกได้ว่าครั้งนี้เนี่ยออกแบบมาขายเลนจิแบบเต็มที่และเราไม่รู้ด้วยว่าตัวเกมจะใช้เลือดระดับนี้ ต่อไปหรือเปล่าเช่นถ้าเกิดครั้งหน้าตีกิลเชลเลเตอร์มาใหม่เนี่ยจะเลือดเท่าเดิมหรือเพิ่มมากกว่าเดิมนะอันนี้ผมไม่สามารถการันตีได้ว่าเขาจะใช้เลือดหลักเกณฑ์ไหนนะแต่ผมบอกได้เลยว่าถ้ายังใช้เลือดระดับนี้อยู่ คุณต้องเหนื่อยต่อไปถ้าคุณไม่มีเลนจิ เพราะงั้นเนี่ยผมเลยมองว่ามูลค่าของเลนจิเนี่ยผมให้สูงกว่าเดิมมากนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยผมมองว่าเลนจิเนี่ยเก่งนะไม่ใช่ไม่เก่งดูดีนะช่วยตีกิลได้แต่ณตอนที่ผมทำคลิปสรุปภาพรวมกาชาเนี่ยนะผมยังบอกเพื่อนๆเลยว่าต่อให้ไม่มีเลนจิคุณมีลูเคียเนี่ยมันก็ผ่านตีกิลได้แบบไม่ยากเย็นขนาดนั้นนะครับแต่พอตอนนี้ที่ผมได้เจอกับตัวที่เขาเพิ่มเลือดมาเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เลยคุณไม่มีเลนจิคุณผ่านโคตรยากผมเลยมองว่าตอนนี้ เลนจิมันจำเป็นกว่าที่ผมคิดไว้เยอะนะสำหรับบางคนที่ไม่ไหวจริงๆนะแต่ของผมก็ยังกัดฟันสู้อยู่ไม่มีเลนจิก็ไม่เป็นไรนะยังกัดฟันพอพอได้อยู่แต่ว่ารีโคตรนานผมบอกเลยนะครับถ้าเกิดคุณอยากชีวิตสบายนะหรือถ้าเกิดคุณตีไม่ไหวจริงๆเลนจิตอบโจทย์ครับไปหามาได้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยเขาจะคงเลือดบอสไว้ระดับนี้หรือเปล่าหรือจะมีการลดลงมาหรือบ้าๆเลยเพิ่มมากขึ้นชิบหายเลยทีนี้ <laughs> ประมาณนี้เลยแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอในการรีวิวเลนจิครั้งนี้นะครับเพื่อนๆใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันได้นะโดยส่วนตัวผมผมชอบนะผมรู้สึกว่าเลนจิเนี่ยออกแบบมาได้เก่งเลยนะครับออกแบบมาได้ดูดีเลยแจก damage ได้ซับทีมได้นะคือเรียกได้ว่าเป็นสายตีปกติที่ครบเครื่องมากนะครับ ก่อนจากกันฝากไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะ และที่สำคัญตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อผู้คนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไป หรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมแต่อย่างใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ก่อนจากกันก็ขอบคุณน้อง Blue Eye อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ได้หยิบยื่น ไอ ดี มาให้ผมรีวิวนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ